สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องขายเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาความคิดพิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้เนี่ย รู้สึกว่า ai chatgpt เนี่ยจะเป็นกระแสมากๆ ไอเดียก็เลยคิดว่า เออ เราจะใช้ chatgpt ทำอะไรได้บ้าง คุณผู้ฟังคะ ไอเดียลองให้ chatgpt ai ค่ะแต่งนิทานสร้างแรงบันดาลใจค่ะ ไอเดียก็บอกว่า เออ ไหนลองเล่านิทานแต่งนิทานสร้างสตอรี่เกี่ยวกับนิทานสร้างแรงบันดาลใจให้หน่อย และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ ไอเดียเนี่ยจะเล่าให้นิทานให้คุณผู้ฟังฟัง เป็นนิทานที่ ai เป็นคนแต่งค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นคุณผู้ฟังต้องฟังให้จบนะคะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งบนภูเขา มีชายชราผู้ชาญฉลาดคนหนึ่งชื่อว่าอากิระ เขาเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศในด้านความเฉลียวฉลาด ความมีเมตตา และความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ผู้คนจากทั่วสารทิศจะเดินทางไปขอคำปรึกษาและคำแนะนำจากเขา อยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มชื่อฮิโรชิ เดินเข้ามาหาอากิระด้วยความรู้สึกที่กระวนกระวาย เขารู้สึกหนักใจกับความท้าทายและความยากลำบากในชีวิต ฮิโรชิเชื่อว่าชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความสิ้นหวังอากิระฟังเรื่องราวของฮิโรชิอย่างอดทนและเข้าใจความรู้สึกของเขาทั้งหมด หลังจากฟังเรื่องราวจบแล้วนั้น อากิระยิ้มอย่างกรุบกริบและพูดว่า ฮิโรชิ ชีวิตก็เหมือนขวดโหล ซึ่งในแต่ละวันเราก็จะได้รับสิ่งต่างๆเพื่อมาใส่ในขวดโหล สิ่งเหล่านั้นก็อย่างเช่น ประสบการณ์ชีวิตอารมณ์และความทรงจำ บางครั้งขวดโหลก็รู้สึกหนักอึ้งเกินไป เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความเจ็บปวด แต่เราควรใช้ช่วงเวลาเหล่านี้ที่เรามีโอกาสเติมเต็มด้วยสิ่งที่สวยงามจะดีกว่าไหม ฮิโรชิถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่เราจะเติมความสุขลงในขวดโหลได้อย่างไร ในเมื่อสิ่งที่เราเห็นคือความมืดมิด อากิระวางขวดโหลลงบนโต๊ะต่อหน้าของ ฮิโรชิ และเริ่มต้นด้วยหินก้อนเล็กๆ เขาอธิบายว่า หินเหล่านี้เป็นตัวแทนของความยากลำบากและความท้าทายที่เราต้องเผชิญ หินเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่หินเหล่านี้ก็ไม่ได้มีความจำเป็นหรือสำคัญกับเราเลย ดูเหมือนว่าขวดโหลจะเต็มไปด้วยก้อนหิน แต่อากิระก็พูดต่อว่า เขาเนี่ยได้หยิบถุงก้อนกรวดออกมาแล้วเทลงในขวดโหล ก้อนกรวดเกาะอยู่ระหว่างหินในช่องว่างที่ดูเหมือนจะหายาก อากิระยิ้มและพูดว่า ก้อนกรวดเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของความสุขเล็กๆน้อยๆ และช่วงเวลาแห่งความสุขที่มีอยู่แม้ในท่ามกลางความยากลำบาก ดวงตาของฮิโรชิเบิกกว้างด้วยความเข้าใจ และเขากระซิบว่า แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดก็ยังมีที่ว่างสำหรับความสุข อากิระพยักหน้าและพูดเสริมว่า จริงสิ แต่มีบางอย่างที่มากกว่านั้น เขาหยิบถุงทรายขึ้นมาและเริ่มเทลงในขวดโหล ทรายได้ไหลเข้าไปในช่องว่างต่างๆ อุดช่องว่างระหว่างหินและก้อนกรวด ทรายเป็นตัวแทนของช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน ความสุขง่ายๆที่เรามักมองข้าม อากิระอธิบาย รอยยิ้มของคนที่รัก เสียงหัวเราะที่แบ่งปันให้เพื่อนๆ ความสวยงามของธรรมชาติรอบตัวเรา สิ่งเหล่านี้คือช่วงเวลาที่ทำให้ชีวิตมีค่าอย่างแท้จริง ฮิโรชิมองดูขวดโหลค่อยๆเต็มไปด้วยทราย และเขารู้สึกมีความหวังเล็กๆในใจ เขาตระหนักว่า ไม่ว่าภาระในชีวิตจะดูหนักหนาสาหัสเพียงใด ก็ยังมีที่ว่างสำหรับความสุขและความสวยงามอยู่เสมอ อากิระมองไปที่ฮิโรชิแล้วพูดว่า ฮิโรชิจำไว้นะ ชีวิตเราอาจเจอความท้าทาย ความยากลำบากมากมาย แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเติมอะไรลงไปในขวดโหลชีวิต ถ้าเราเลือกที่จะเติมความรัก ความเมตตา เสียงหัวเราะ และความกตัญญู คุณก็จะพบ แม้แต่ภาระที่หนักอึ้งที่สุดก็เบาบางลงได้ ด้วยแรงบันดาลใจจากคำพูดของอากิระ ฮิโรชิได้จากไปพร้อมกับความสุขและความหวัง เขาเชื่อว่าแต่ละวันเป็นโอกาสที่จะเติมเต็มขวดโหลของเขาด้วยช่วงเวลาที่สวยงามและความสุข ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม และในขณะที่เขาทำเช่นนั้น เขาค้นพบว่าขวดโหลแห่งชีวิตของเขากลายเป็นแหล่งของแรงบันดาลใจและความสุข ไม่เพียงแต่สำหรับตัวเขาเท่านั้น แต่สำหรับคนอื่นๆอีกด้วย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฮิโรชิกลายเป็นแสงสว่างนำทางในหมู่บ้านของเขา เขาได้แบ่งปันภูมิปัญญาที่เขาได้เรียนรู้จากอากิระ ชายชราผู้ชาญฉลาด และจากการกระทำของเขา เขาช่วยให้ผู้อื่นตระหนักว่าแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ก็ยังมีที่ว่างสำหรับความรัก ความหวัง และความสุขอยู่ในขวดโหลแห่งชีวิตของพวกเราทุกคนเสมอ จบแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคิดว่านิทานที่สร้างแรงบันดาลใจเรื่องนี้ ที่แต่งโดย ai chatgpt เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาบอกไอเดียกันหน่อยค่ะ ว่าชอบหรือไม่ชอบ หรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไร ขอขอบคุณที่รับฟังช่องขายเดียพอดแคสต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ